เป็นการรวบแก๊ง F เงินทุนเป็นแก๊งเงินกู้ที่ทวงหนี้โหด ถือว่าเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่หาเช้ากินค่ำนะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่กู้เงินจากแก๊งนี้ไปแล้วไม่ยอมจ่ายคืนก็จะโดนทวงหนี้แบบนี้ครับ คลิปนี้แหละครับคุณผู้ชมกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่ตำรวจใช้ดำเนินคดีกับแก๊งเงินกู้ F เงินทุนนะครับที่บุกไปทวงหนี้โหดกับพ่อค้าแม่ค้าเมื่อวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมาในพื้นที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี คดีนี้ตำรวจจับผู้ต้องหาได้ 4 คนนะครับคือนายสราวุธอายุ 19 ปี นายมนทวัฒน์อายุ 26 ปีนายอนุสรณ์อายุ 26 ปีเช่นกันและนายบุญธรรมอายุ 37 ปีทั้งหมดเนี่ยเป็นสมาชิกแก๊ง F เงินทุน3 ใน 4 คนตำรวจตามไปจับได้ที่จังหวัดขอนแก่นและระยองนะครับกระจายไปในหลายจังหวัดทีเดียว ตำรวจเนี่ยอธิบายว่า F เงินทุนนั้นจะปล่อยเงินกู้ให้ครั้งละ 20,000 บาทและต้องชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยวันละ 1,000 บาทเป็นเวลา 24 วันก็คือกู้ 20,000 ต้องคืนเขา 24,000 ถือว่าแพงกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับคิดเฉลี่ยแล้วเนี่ย ดอกเบี้ยสูงถึง 20% ถ้าเกิดลูกหนี้คนไหนชำระหนี้ไม่ตรงเวลาหรือว่าเบี้ยวไม่ยอมจ่ายก็จะถูกทวงตามหนี้แบบนี้นะครับถูกข่มขู่หรือว่าถึงขั้นทำร้ายร่างกายอย่างที่เห็นในคลิป เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาประกอบธุรกิจทวงถามหนี้โดยไม่จดทะเบียนคิดอัตราดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดแล้วบางคนถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทวงถามหนี้และทำร้ายร่างกายด้วยครับ